สวัสดีครับพบกับผมก้องงิงิอีกเช่นเคยนะครับวันนี้ผมจะพามาเล่นปืน100 นัด Ultimax นะครับปืนกลหนักสัญชาติสิงคโปร์นะครับก็จะเล่นได้ประมาณไหนเดี๋ยวเรามาลองรับชมกันนะครับ ส่วนใครที่เข้ามาดูคลิปนี้หรือว่าบังเอิญมาเจอคลิปนี้ก็รบกวนฝากกดไลค์กดติดตามผมกันสักหน่อยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ ก็จะลองเล่นให้ดูนะฮะ กับปืน Ultimax นะฮะแต่เมื่อก่อนตอนสมัยที่ผมเล่น PB จะเรียกมันว่า100 นัดจังไรนะปืนนี้เพราะว่ามันค่อนข้างเกรียนนะฮะ มันนิ่งนะครับเวลาเล็ง แล้วเป็น เป้าเลเซอร์ด้วยนะฮะ ยิ่งเกรียนไปใหญ่เลยนะ ความแรงอยู่ที่ 28 นะครับแรงเท่ากับ ARC A3 นะครับ ก็แม็กหนึ่งก็จุได้100 นัดนะครับเขาก็เลยเรียกว่า100 นัดกันนะ ปืนนี้ยิงง่ายๆฮะมีเทคนิคในการยิงก็คือ กดรัวๆนะฮะกระสุนมันก็จะนิ่งแล้วก็ใส่ฉายาลดแรงถีบสักหน่อยนะครับเพื่อให้ปืนมายิงได้นิ่งขึ้นนะฮะ โอ้โดนสไนนะเชว่ะ เราจะดูกันนะฮะว่า จะไปได้ถึงขนาดไหน ก็ถีบอยู่นะแต่พูดถึงถ้าเซต macro เนี่ยบอกเลยเกรียน ปืนคงไม่ส่ายซ้ายส่ายขวาเพราะยิงมันจะมีการอัตราการแรงถีบแนวนอนเขาเรียก แรงถีบแนวนอนก็คือมันจะส่ายซ้ายขวานะครับแต่ถ้าถีบแนวตั้งก็คือถีบขึ้นบนนะครับง่ายๆปืนเกม PB นี่จะมีทั้งแรงถีบแนวตั้งแนวนอนแต่ละปืนมันก็จะไม่เท่ากันนะครับ ดูดิ โอ้ย L11 ก็หวดกันไปเรื่อยๆนะฮะ มุมเดิมนะเกิดมาก็หวดเกิดมาก็หวดนะเอ้ย อันตราย แตก แต่ถ้าให้แม่นยำกว่าเดิมเล็กน้อยให้กดนั่งยิงนะปืนกลหนัก มันก็จะแม่นยำขึ้นนิดนึงนะ เติมลูกก่อน ยิงซะปวดมือเลยวะ ใครวะ อ้าวตายแล้วเติมลูกก่อน ปืนสัญชาติสิงคโปร์นั่นเองนะปืนกลหนัก โอ้ย เฮ้ยแตกไว้มันมาโดนเองนะยิงแฮกได้สบายๆนะฮะ นี่มีคนย่องมาวะ ย่องมาคนหนึ่งเบี่ยงเบนความสนใจคนหนึ่งมาด้วยกันปะเนี่ยแลรู้มาก โดนหัวง่ายอยู่นะครับปืนนี้ <coughs> เล่นไม่ยากนะฮะ ซูมทีนี่ชัดเลยนะ เหมือนมันจะชัดกว่าติดสโคปเลนอีกนะ เฮ้ยหน้าหลุด ไปไหนกันหมด ลูกจะหมดแล้วไปไหนกันหมดวะ ระยะใกล้ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะฮะ100 นัดนี้หรือถ้าใครจะเอาไปวิ่งใส่ก็แนะนำให้ปิดเลเซอร์นะครับ ปิดเลเซอร์มันอาจจะเล่นง่ายกว่าหน่อย เพราะถ้าเปิดเลเซอร์กระสุนจะตามเลเซอร์ทุกนัดนะฮะเราก็อาจจะยิงยากนะในระยะ ใกล้ๆเฮ้ย L11 ว่ะ อุ้ยโดน อ้าวโดนลัด โถ่เอ้ย โอ้ยเรียบร้อยเลย เจอ SS3 เข้าไปหงายท้อง ไปไหนละมาใหม่ดิ ลากมาอุ้ยอุ้ยอุ้ยแรงแรงอุ้ยอาร์คเฮดบาร์ ปืนนี้อาร์คเฮดบาร์ก็เหมาะนะฮะเหมาะในการเล่นนะปืนนี้ ไอ้ด่านนี้ พูดผิด เด็ดหัวมัน พอจะมีมุมข้างบนด้วยนะฮะเราจะไม่มีใครบุกมาเลย บุกขึ้นมาข้างบนแล้วนะครับตอนนี้จะเป็นด่านข้างบนหัวนะบนหัวรูปปั้นนะครับ เมื่อกี้ผมยืนอยู่ตรงนู้น ตอนนี้ผมมาบนหัวรูปปั้นแล้ว เดี๋ยวผมเตรียมธนูก่อน มีคนกำลังจะจู่โจมผม เฮ้ย ตรงนี้มันฐานมันใกล้ไป ถอยออกมาหน่อยดีกว่า ถอยมาตั้งหลักก่อน มา เราจะหวดกันตรงนี้นะ เสียดายแม่งเอาขาตั้งลงไม่ได้100 นัดตัวนี้มีขาตั้งเลยนะฮะ ขาตั้งอยู่ด้านหน้าปืนนะ ถ้าสังเกตดีๆ มันพับเก็บอยู่ เอาขาตั้งลงได้จะเท่มากเลย จะเป็นอะไรที่ยิงชิลมาก มานั่งรอเลยมา ขึ้นมา เติมลูกก่อน คนมันไปบุกฝั่งนู้นกันหมด เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วถอยนะถอยนะนั่นแหละนั่นแหละมา มุมเกลียนนะ <coughs> แต่ถ้าเจอคมๆมาผมก็จอดเหมือนกัน เฮ้ยโยนเลือดมาให้เลือดจะหายปะเนี่ย มีใครขึ้นมาอีกไหม ไม่มีเลยเหรอ ไม่มีไปมุมอื่นดีไหม มันบุกข้างในกันเหรอวะ เอามาแล้วมาแล้ว ลม พัดลม <laughs> เดี๋ยวไปดูมุมอื่นกันนะครับมุมนี้คนไม่ค่อยขึ้นมาเฮ้ยมันย่องหลังว่ะ ก็ประมาณนี้นะครับ100 นัด Ultimax นะฮะ เฮ้ย sniper อีกแล้ว ล่วงไว้น้อง บน เกือบไป ดีนะเห็นก่อน มันถีบซ้ายขวานะปืนนี้ต้องคอยคุม เอ้าอุ้ย Barrett เลเซอร์เป้าหายนะถ้าเวลาส่องไป ที่มันไกลๆเกิน
Headshot.
มีไหมตัวข้างบน ไหนกันหมดอ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วเฮ้ย เล็งในลูกตากันเลยทีเดียว อีก10 ตัวก็ชนะแล้ว เฮ้ย โอ้ย Barrett ไอ้เหี้ย Barrett เด็ดหัว คมจังวะ
Headshot.
เอ้ายิงหนึ่งได้สองเว้ย ฟุกฟุก เกิดแล้วเกิดแล้ว แม่ เฮ้ยเหี้ยนี่คม เรียบร้อยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ